9ค่ะ
หมายเลข 29 ครับนางสาวลลิตวดีนุชน้อย สัดส่วน 34 25 37 บริษัทนาคาแลนด์แอนด์พร็อพเพอร์ตี้แมเนจเมนต์กรุ๊ปจำกัด และอันดับสุดท้ายครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 30หมายเลข 30 ครับนางสาวณัฐนรีศรีสุขครับสัดส่วน 33 24 36 อัศวรรณคอมเพล็กซ์ส่งเข้าประกวดครับ
สำหรับดอกไม้นะคะตอนนี้ยังสามารถมอบให้ได้เลยในรอบนี้นะคะโดยราคาดอกไม้นะคะสีแดงนะคะ50 บาท5คะแนนสีขาว20 บาท2คะแนนค่ะซึ่งท่านจะได้เป็นผู้ร่วมนะคะตัดสินว่าใครจะคือขวัญใจ15ค่ำเดือน11ในปีนี้เป็นปีแรกประจำปี 2555 ค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ครับ นางสาวนิสาชนชูชื่นมานกิจขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งผู้สนับสนุนนะคะพอวิไลนะคะเป็นผู้สนับสนุนค่ะยินดีด้วยนะคะ
ดีด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ Being นะครับสาวผิวสวยด้วย Being นะครับ
รับไปเยอะเลยนะคะผลิตภัณฑ์นะคะโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณบัญชาอาศัยราชค่ะเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายค่ะ
เราจะทำการประกาศ ผล 15 ท่านนะครับเดี๋ยวใช้ดนตรีสดนะครับ
ตื่นเต้นนะคุณขอเชิญ
ตำแหน่งขวัญใจ ธิดา 15 ค่ำเดือน 11 ครับได้รับรางวัลเงินสด 8,000 บาทพร้อมสายสะพายมงกุฎและถ้วยรางวัลพร้อมทั้งของรางวัลด้วยนะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณอัธพรภักดีสุจริตครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ตำแหน่งขวัญใจธิดา 15 ค่ำเดือน 11 ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 23 ครับนางสาวมุทิตราอัปการักษ์
ชุมชนดอนมนนะคะเป็นผู้สนับสนุนในคืนนี้ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ เลขาอย่าสั่นครับเลขาครับแหมอยู่ใกล้สาวๆแล้วเลขาผมสั่นเจ้า แสดงความยินดีด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งหมายเลข 23 นะคะนางสาวมุทิตราอับการัตน์นะคะได้รับเงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมสายสะพายและของที่ระลึกด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังมีอีกนะคะยังมีอีก
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับคุณอัธพรภักดีสุจริตนะครับขอกราบขอบพระคุณครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายนะครับการทางด้านสาธารณกุศลต่อไปนะครับในโอกาสนี้นะครับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายครับ
ค่ะท่านวินชัยวยพัฒน์นะคะขึ้นบนเวทีเพื่อรับมอบนะคะ เป็นผู้มอบนะคะสำหรับยอดเงิน 44,000 บาทค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองด้วยนะครับพร้อมทั้งเรียนเชิญคุณกาญจนาโปตวัฒน์ศึกษา นิเทศศึกษา 7 นะครับสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย ที่ผ่านเข้ารอบ 5 ท่านสุดท้ายได้รางวัลแน่นอนนะครับสำหรับ 5 ท่านนี้นะครับท่านแรกครับได้แก่หมายเลข
ค่ะ
11 ครับนางสาวโสภิตราโสภาเวชครับ ตามมาด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขนี้ลงท้ายด้วย 9 ค่ะ
มี2เบอร์ 3เบอร์ 2 เบอร์
3 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์นะคะ
2 เบอร์ 2 เบอร์
หมายเลข 29 ค่ะนางสาวละลิวดีนุชน้อย
ตามมาด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลข กองเชียร์หลับหมดยังครับ
ยัง
หมายเลข 19 ครับนางสาวจินจิราชื่นชม อีก2ท่านสุดท้ายครับ
ท่านถัดไปนะคะผู้เข้ารอบนะคะท่านที่ 4 ใน 5 คนในคืนนี้นะคะได้แก่หมายเลข 30 ค่ะนางสาวณัฐนรีศรีสุข ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
อันดับสุดท้ายวันนี้ผมเป็นอะไรกัน และอันดับสุดท้าย
สงสัยเห็นสาวงามไงคุณเยอะที่บ้านไม่มีละสิ
เหรอ ดีนะยังไม่มา อันดับสุดท้ายครับได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข ขกองเชียร์หลับแล้ว
ไม่ลุ้นกันเลยเหรอคะพี่เลียว
หมายเลข 13 ครับนางสาวภัทราพรภักดีดำรงครับ
แล้วก็เรียนเชิญนะคะทั้ง5ท่านนะคะบริเวณเวทีด้านบนนะคะเดี๋ยวเราจะเรียงลำดับหมายเลขดังนี้นะคะ
11 ยืนฝั่งซ้ายเลยจ้ะ
ค่ะ
ตามมาด้วย 13
13 19 29 และ 30 นะคะ ซึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะเราจะมีการสัมภาษณ์นะคะซึ่งการตอบคำถามจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่คณะกรรมการจะฟังนะคะแล้วก็เป็นเกณฑ์ในการตัดสินให้คะแนนนะคะว่าสาวงามท่านใดนะคะ1ใน5ท่านที่เข้ารอบในคืนนี้จะได้ครองตำแหน่งนะคะธิดา 15 ค่ำเดือน 11 ในงานประเพณีออกพรรษาประจำปี 2555 และถือว่าเป็นธิดา 15 ค่ำเดือน 11 คนแรกด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 5 ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ 11 13 19 29 และ 30 นะครับ
และก็
กรรมการเป็นไงบ้างครับตรงใจไหมครับ ตรงใจนะครับตรงใจนะครับน้องเปิ้ลเป็น้ไงเปิ้ล
ยิ มนะคะ
แน่กดไลค์ไปหนึ่งทีแล้ว
วันนี้ฉันไลค์ทุกคนเลย
ละ
ใช่ ชอบทุกคนสวยทุกคนไม่อยากไปยืนใกล้ๆเลยอะ
เพราะว่า
ดูแบบว่าดูเขาเหงาๆมันฉันเป็นยังไงไม่รู้11ใช่ไหมคะ ได้คำถามนะคะจากคุณสาธิตนะคะ คำถามนะคะถามว่าถ้าคุณได้ เป็นธิดา 15 ค่ำเดือน 11 คุณจะมีการโปรโมทจังหวัดหนองคายอย่างไรด้านใดบ้างเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าคุณได้เป็นธิดา 15 ค่ำเดือน 11 คุณจะโปรโมทจังหวัดหนองคายอย่างไรและด้านใดบ้างเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ค่ะ ถ้าดิฉันได้เป็นธิดา 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ ดิฉันในฐานะที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีความรักและความศรัทธาในขนบธรรมเนียมประเพณีของจังหวัดหนองคายอยู่แล้ว ดิฉันก็จะทำการประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนบนโลก ทุกคนในจังหวัดหนองคาย ได้รับรู้ว่าเมืองหนองคายของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยว มีน้ำใจของผู้คนที่ดีงาม รวมทั้งมีศิลปะวัฒนธรรมที่ล้ำค่า แต่ลำพังตัวของดิฉันเอง ก็ไม่สามารถที่จะ บอกต่อหรือว่าประชาสัมพันธ์ได้หากขาดความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวหนองคายค่ะดังนั้นพวกเรามาช่วยกัน เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมอันล้ำค่าของจังหวัดหนองคายให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถัดมาที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 30 หมายเลข 30 ครับได้คำถามจากคุณสุรศักดิ์เรืองศรีครับ ถามว่า ถ้าคุณมีหน้าตาที่สวย แต่คิดจะทำเพิ่มคือทำศัลยกรรมใช่ไหมครับแต่คิดที่จะทำศัลยกรรมเพิ่มคุณคิดว่าจะเสริมเติมแต่งอีกหรือไม่ เพราะเหตุใด เชิญครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับไหมนะคะเป็นสาวงามท่านหนึ่งนะคะหากต้องการเสริมเติมแต่งนั้นไหมคิดว่าคนเราควรเสริมเติมแต่งที่ใจ มากกว่าที่กายหรือหน้าตาค่ะ นอกจากนี้ไหมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะร่วมทำความดีนะคะ ในปีพุทธยันตีนี้นะคะ 2,600 ปีของการตรัสรู้นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 13 ได้คำถามของพี่ชาตรีนะคะคุณกิติพัฒน์ไตรชัยสิทธิ์ ท่านถามว่าอย่างนี้นะคะจังหวัดหนองคายถือได้ว่าเป็นเมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลก ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรและจะมีวิธีไหนนะคะที่จะทำให้จังหวัดหนองคายมีอันดับที่ดีขึ้นไปนอกจากที่จะอยู่ที่อันดับ 7 ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามสำหรับตัวปุ้ยเองนะคะคิดว่าเมืองหนองคายน่าอยู่อยู่แล้วแล้วตัวปุ้ยเองนะคะอยากจะเน้นคือเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนค่ะเนื่องจากหนองคายนะคะเป็นเมืองท่าด่านนะคะการเตรียมความพร้อมอีก3 ปีข้างหน้า สู่การ เตรียมความพร้อมสู่อาเซียนข้างหน้านะคะไม่ใช่เน้นด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะเรายังเน้นเรื่องวัฒนธรรมค่ะประเพณีต่างๆนะคะแล้วการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อยากให้คนในท้องถิ่นนะคะยึดไว้นะคะเพราะว่าจังหวัดหนองคายมีครบทุกด้านค่ะมีแหล่งเศรษฐกิจค่ะตลาดท่าเสด็จนะคะมีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะทำลุ่มแม่น้ำโขงนะคะและก็มีเศษ ขอโทษค่ะมีสะพานนะคะเชื่อมมิตรภาพไทยลาวนะคะเป็นดินแดนนะคะและปุ้ยเชื่อเหลือเกินค่ะว่าไม่ว่าจะเปิดอาเซียนหรือว่าไม่เปิดชาวหนองคายพร้อมแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเป็นเมืองท่าด่านค่ะสุดท้ายนะคะสิ่งที่ปุ้ยอยากจะฝากปีนี้เป็นปีพุทธชยันตีนะคะสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะคะในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะก็คือการคิดดีทำดีพูดดีและสิ่งดีๆจะตามมาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 13 ครับ ถัดมาที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 29 ได้คำถามจากคุณสุดาวงหาบุตรครับ ถามว่า ท่านมีความเข้าใจในการฉลองพุทธยันตีในประเทศไทยอย่างไร เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในความคิดของน้องเมย์นะคะ คิดว่าความสำคัญของปีพุทธชยันตีเนี่ยนานๆทีจะมีทีบรรจบมาเจอกันครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่คนไทยเราค่ะ จะได้ประพฤติปฏิบัติตัวค่ะ ให้อยู่ในศีลและในธรรมนั่นเองนะคะ เป็นหลักที่จะให้คนไทยเราค่ะยึดถือเลยศีลห้านั่นเองนะคะ ง่ายๆที่อยากจะให้ทุกคนปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับประเพณีนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะคะ ในประเพณีที่ร่วมให้ทุกคนค่ะทำความดีนั่นเองนะคะ กับประเพณีออกพรรษาค่ะ อยากให้คนเราทุกคนค่ะ รวมถึงชาวหนองคายทุกคนเลยค่ะ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ สืบสานประเพณีกันค่ะ ทั้งหน่วยรัฐแล้วก็หน่วยเอกชนค่ะ ทุกๆ ส่วนค่ะ ให้ร่วมมือร่วมใจกันทำเมืองหนองคายของเราค่ะ ให้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวน่าอยู่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ